สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นต้นคลิปของนิยายเรื่องของเกมล่ามนุษย์หมาป่านะครับ ซึ่งผมต้องอธิบายไว้ก่อนว่าเผื่อบางคนมาฟังแล้วไม่รู้เรื่อง เพราะว่าเกมนี้มันอ้างอิงมาจาก เกมกระดาน มนุษย์หมาป่าหรือเกมกระดานล่ามนุษย์หมาป่า เพื่อลองไปฟังหรือไปหาดูก่อนได้นะครับเผื่อบางคนชอบก็ได้ฟัง ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเลยนะ เดี๋ยวมาฟังกฎในช่วงของนิยายที่ผมอ่านให้ฟังในตอนต้นก่อนนะครับ ที่นิยายเปิดไว้ผมให้ฟังคร่าวๆ
สามารถใช้เหตุผล พูดหรือโกหกได้อย่างไรไม่สามารถเล่นได้ เมื่อกูเพ็งจมอยู่กับความคิดปุ่ม เริ่มเกม สีเทาเดิมก็สว่างขึ้น เขารู้ว่าถึงเวลาเริ่มเกมแล้ว กูเพ็งคลิกที่มันโดยไม่ลังเล วินาทีถัดมา ระบบแจ้งว่าการแข่งขันสำเร็จ ยินดีต้อนรับสู่พื้นที่เกมฆ่ามนุษย์หมาป่า เสียงอ่อนโยนดังขึ้นในหูของกูเพ็ง เขาคำนึงถึงสภาพแวดล้อมของเขาโดยไม่รู้ตัว นี่คือห้องมืด ด้านหน้าของเขามีโต๊ะกลมขนาดใหญ่ มีหัวหมาป่าเปื้อนเลือดกระพริบอยู่บนโต๊ะกลม กระพริบไปมาทำให้ผู้คนรู้สึกหดหู่อย่างอธิบายไม่ถูก บนผนังโดยรอบ มีหลากหลายรูปแบบ ผู้เผยพระวจนะที่มีดวงตาแห่งแสงสว่าง นักล่าเฒ่าถือหอก แม่มดถือยาแก้พิษและยาพิษ มนุษย์หมาป่าที่น่ากลัว พลเรือนที่ดูไร้เดียงสา จุดจุดจุดโต๊ะกลมทั้งหมดมี 12 ที่นั่งเท่ากับป้ายทะเบียน 12 แผ่น กูเปิงคือหมายเลข 6 ตอนนี้เขามองเห็นรูปร่างที่คลุมเครือในทุกตำแหน่ง แต่เขามองไม่เห็นรูปร่างหน้าตาและการแสดงออกของอีกฝ่ายได้ชัดเจน และเขาไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นชายหรือหญิง ส่งผลให้สำนวนที่หลายคนชอบไม่มีประโยชน์ที่นี่ ผู้เล่นทุกคนโปรดทราบว่ากระดานสำหรับเกมนี้สำหรับ 12 คน การกำหนดค่าบอร์ด ค่ายคนดี ผู้เผยพระวจนะบวกแม่มดบวกนักล่าบวกคนงี่เง่าบวกพลเรือน 4 คน ค่ายมนุษย์หมาป่า มนุษย์หมาป่าธรรมดา 4 ตัว เวลาพูด 3 นาที แม่มด คุณไม่สามารถช่วยตัวเองได้ตลอดกระบวนการ มีนายอำเภอนายอำเภอมีสิทธิ์ที่จะลงคะแนนเสียง และมีคะแนนโหวตอีก 0.5 คะแนนและเวลาพูด 30 วินาที Pre White Hunting โดยทั่วไปรู้จักกันในชื่อเวอร์ชันมา
ไอ้นิยายเรื่องนี้ไอ้ตรงนายอำเภอเนี่ยผมไม่เข้าใจมันหมายถึงอะไร
ตรฐาน เป็นบอร์ดระดับเริ่มต้นสำหรับ Werewolf Killing ในบอร์ดนี้ค่ายคนดีมีการ์ดเทพ4ใบ ศาสดา สามารถตรวจสอบตัวตนของผู้เล่นคนหนึ่งได้ทุกคืน และผู้พิพากษาจะบอกผู้ทำนายว่าเขากำลังตรวจสอบคนดีหรือมนุษย์หมาป่า แม่มด เป็นเจ้าของยา2ขวด ยาแก้พิษขวดหนึ่งสามารถช่วยผู้เล่นที่ถูกโจมตีโดยมนุษย์หมาป่าได้ แต่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ขวดยาพิษสามารถฆ่าผู้เล่นได้ในตอนกลางคืน นักล่า หลังจากถูกโจมตีด้วยมีดหมาป่าหรือถูกผลัก คุณสามารถยิงและนำผู้เล่นออกไปได้ แต่ถ้าคุณถูกแม่มดวางยาพิษในเวลากลางคืน คุณจะไม่สามารถยิงได้ งี่เง่า หลังจากถูกผลักกลับคุณสามารถพลิกไพ่เพื่อพิสูจน์ตัวตนของคุณได้ มนุษย์หมาป่า สามารถโจมตีผู้เล่นได้หนึ่งคนต่อคืน ส่วนพลเรือนไม่มีทักษะและสามารถลงคะแนนเสียงได้เฉพาะในระหว่างวันเท่านั้น เป้าหมายของคนดีที่จะชนะคือการฆ่ามนุษย์หมาป่าทั้งหมด เป้าหมายของชัยชนะของมนุษย์หมาป่าคือการฆ่าเบียน ไม่ว่าจะโดยการฆ่าเทพเจ้าสี่องค์หรือพลเรือนสี่คนก็ตาม ในฐานะผู้เล่น Werewolf Killer ที่ hardcore กูเฟงรู้ดีว่ากระดาน Pre Hunter White มีความสมดุลมากที่สุดในบรรดาบอร์ด
โอเค นี่คือกฎคร่าวๆที่นิยายเขาอธิบายไว้ที่ผมอธิบายเพิ่มให้นะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนเคยเล่นอาจจะไม่ค่อยรู้ว่ามันมีกฎจริง เพราะกฎในทั่วไปเนี่ยเมื่อผู้เล่นโดนผลักหรือว่าโดนโหวตในข้างนอกเนี่ยเขาเรียกโดนโหวตในตอนท้ายให้ออกจากหมู่บ้านก็ถือว่าเป็นการกำจัดไปนะครับ คือผลักในที่นี้คือโหวต ส่วนไอ้ในอำเภอนี่คืออะไรผมไม่เข้าใจเหมือนกับว่าเป็นกฎที่เขาจะสามารถได้สิทธิพิเศษอะไรอย่างนี้มั้งนะครับ โดยทั่วไปนะครับ 1 กระดานเอาตามนิยายนะ 12 ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งทั้งหมดมี 12 ตำแหน่ง แล้วก็จะมีการ์ดทั้งหมด 12 ใบนะครับ โดยผู้ที่เป็นผู้บรรยายเนี่ย โดยทั่วไปถ้าเล่นกันเองข้างนอกเลยในชีวิตจริงเนี่ย มันจะมีเพื่อนหนึ่งคน ซึ่งจะต้องเรียกว่าเป็นผู้ดำเนินการนะครับ เป็นผู้ดำเนินการ ไม่งั้นเกมนี้มันจะเล่นไม่ได้นะครับ โดยที่ผู้ดำเนินการเนี่ยก็จะแจกการ์ดตัวละครให้ทั้ง 12 คนสุ่มไปนะครับ <coughs> แล้วก็บอกว่าการ์ดทั้ง 12 ใบมีอะไรบ้าง มีหมาป่า4มีชาวบ้านธรรมดาที่สามารถโหวตได้อย่างเดียว 4 แล้วก็มีผู้วิเศษหรือว่าเทพในที่นี้เขาเรียกการ์ดเทพก็คือผู้วิเศษนะการ์ดเทพ 4 ซึ่งในเกมเนี่ยเขาจำลองเป็นเหมือนกับหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านมีหมาป่าเข้ามาบุกรุก แล้วชาวบ้านไม่สามารถสู้ได้ ก็เลยต้องไปเชิญผู้วิเศษมาอะไรประมาณนี้ ผู้วิเศษก็มาช่วยนะครับกำจัดหมาป่า โดยเงื่อนไขในการชนะนะครับสำหรับ basic นะ มันมีเงื่อนไขอื่นๆใน hardcore ใน hard ที่สูงขึ้นไปด้วย แต่เราขอกล่าว basic ก่อนก็คือ หมาป่าทั้ง 4 ตัวจะชนะได้ก็ต่อเมื่อฆ่า ชาวบ้านทั้ง 4 ตัวครบ 4 คนตายหมดหรือฆ่าผู้วิเศษคือเทพการ์ดเทพนักทำนาย hunter แม่มด แล้วก็อะไรคนงี่เง่า 4 คนเนี่ย จบครบ 4 คนก็ถือว่าชนะนะครับ ไม่จำเป็นต้องฆ่าทั้ง 8 นะ คือฆ่า 4 คนฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้เรียบร้อยก็ถือว่าชนะนะครับหมาป่าชนะสำหรับการที่ฝั่งมนุษย์ปกติหรือคนดีชนะเนี่ยก็คือฆ่าหมาป่าหรือว่าผลักหรือว่าโหวตหมาป่าไปจากหมู่บ้านก็คือถือว่าชนะ โดยกฎก็จะให้หมาป่าเนี่ยเขาจะลืมตาทุกคืน ทุกคืนเขาจะลืมตาแล้วก็ตกลงกันว่าจะฆ่าใคร โดยทั้งหมด 4 ตัวเขาจะฆ่าได้แค่ 1 คนนะครับ นี่คือกฎ basic นะ ในตอนท้ายๆมันจะมีเอฟเฟกต์พิเศษอะไรก็ว่ากันไปนะไม่กล่าวถึง เขาจะเลือกฆ่าได้1คนนะครับ สมมุติเขาเลือกฆ่าเบอร์ 9นะครับ สมมตินะ ในคืนที่ 2 เพราะในคืนแรกที่เริ่มเกมเนี่ยเขาจะให้หมาป่าลืมตาเพื่อจะได้รู้ว่าหมาป่าที่ได้รับการ์ดเนี่ย คนที่ได้รับการ์ดเนี่ยคือใคร เพราะว่าผู้เล่นทั้ง 12 คนจะไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นใคร ผู้ดำเนินการจะประกาศแค่ว่าในเกมกระดานนี้มีอาชีพอะไรบ้างแต่ผู้เล่น12คนที่ได้รับการ์ดไปจะไม่รู้ว่าตัวเอง รู้สิว่าตัวเองได้การ์ดอะไรนะแต่จะไม่รู้ว่าคนอื่นได้การ์ดอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องให้หมาป่านะครับลืมตาเมื่อจะเริ่มเล่นคืนแรกทุกคนหลับตานะครับทุกคนก็หลับตา12คนหลับตาหมดนะครับตามมารยาทต้องหลับตานะครับ แล้วก็หมาป่าลืมตาก็จะให้หมาป่าคนที่ได้การ์ดหมาป่าทั้ง4คนก็จะลืมตาขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นหมาป่าหลับตาเพราะคืนแรกเขายังไม่ให้ทำอะไรแค่ให้รู้ว่าใครคือใครเท่านั้นนะครับเพราะในการเล่นเกมในชีวิตจริงเนี่ยผู้ดำเนินการจะไม่รู้นะเขาจะไปเดินขอหยิบดูการ์ดอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะแบบมีเขาเรียกว่ามีอะไรเอะอะนะตามมารยาทของเกมก็จะต้องเป็นลำดับนี้แล้วก็พอหมาป่าหลับตาก็จะแล้วแต่เรียกใครต่อไป hunter ลืมตาเพื่อผู้อาจจะได้รู้ว่าคือ hunter ให้ลืมตาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เพราะ hunter มันไม่มีความสามารถในตอนกลางคืนนะมันมีความสามารถในการฆ่าเท่านั้น ไม่สิ hunter ไม่ต้องลืมตานะครับมันจะมีอาชีพผู้วิเศษผู้ทำนายผู้ทำนายลืมตาเพราะว่าผู้ทำนายเนี่ยสามารถที่จะ ทำนายได้หนึ่งคนว่าคนนั้นเป็นหมาป่าหรือว่าเป็นชาวบ้านโดยที่ผู้ดำเนินการก็จะยกนิ้วขึ้น หรือว่าทำสัญลักษณ์ให้เป็นรู้กันว่าโอเคคุณทายถูกคนนี้คือหมาป่านะครับแล้วก็หลับตานะยังไม่ต้องทำอะไรให้หลับตาแล้วก็แม่มดลืมตากลางคืน นะครับแม่มดต้องการใช้ยาไหมถ้าไม่ใช้ก็หลับตานะเพราะว่าสามารถเลือกใช้ได้นะครับแม่มดเนี่ยสามารถเลือกจะใช้และไม่ใช้ได้ส่วนผู้พิเศษเนี่ยต้องใช้ทุกคืนนะครับมันมีผลบวกมันไม่มีผลเสียอยู่แล้ว ในคืนแรกก็จะผ่านไปเช่นนี้ครับจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าเป็นการเตรียมตัวให้หมาป่ารู้ว่าใครคือใครในโลกของความเป็นจริงนะถ้า เราไม่รู้เลยมันก็งงจะได้รู้กันเอ้ยเราหมายเลขนี้นี้นี้นะเป็นหมาป่านะเราต้องช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอลืมตาเช้ารุ่งขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะเข้าดำเนินการโดยที่แต่ละคนเนี่ยเขาจะมีโอกาสพูด เพื่อที่จะแนะนำหรือชักจูงหรือทำให้ไขว้เขวได้ประมาณ3นาทีนะครับในนิยายนะ ซึ่งผู้ดำเนินการก็จะให้สุ่มหรือว่าไล่ตามเบอร์ก็แล้วแต่นะครับซึ่งใน turn แรก turn ที่2เนี่ยมันยังบอกไม่ได้นะว่าใครคือใคร แต่ว่าในคืนแรกผ่านไปแล้วใช่ไหมเริ่มต้นดูตาลืมตาพอเริ่มคืนที่2เนี่ยหมาป่าเริ่มฆ่าคนได้แล้วนะครับสมมุติว่า ในรอบแรกเนี่ยผ่านไปแล้ววันนี้ทุกคนจะหลับไม่มีการโหวตนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะในคืนแรกและวันแรกไม่มีการโหวตถ้าผมจำผิดขออภัยด้วยนะครับ พอหลับเป็นคืนที่2ปุ๊บเขาจะให้หมาป่าลืมตาหมาป่าทั้ง4ตัวก็ลืมตาแล้วจะฆ่าใครดี เลือกไปแล้วฆ่าหมายเลข9สมมตินะครับ แล้วก็ หลับตาเขาก็จะให้ ผู้พิเศษลืมตาแล้วก็เลือก1คน ผู้พิเศษก็จะสุ่มเลือก1คนนะครับถ้าเลือกถูกก็จะเจอหมาป่านะถ้าเลือกไม่ถูกก็เจอชาวบ้านนะครับซึ่งผู้พิเศษเนี่ยก็ต้องหาต่อไปถ้าโชคดีหาเจอหมาป่าเนี่ยก็จะล็อกตัวได้ง่ายก็จะพยายามพูดชักจูงให้โหวตทิ้งหรือพูดชักจูงเพื่อให้ แม่มดเนี่ยวางยานะครับในคืนเพื่อต้องชักจูงว่าไอ้คนนี้คือหมาป่านะ ซึ่งถ้าผู้วิเศษเนี่ย สามารถอยู่ได้ยาวเนี่ยเขาจะรู้เกือบทั้งหมดเลยว่าหมาป่าอยู่ตำแหน่งไหนบ้างเพราะว่าเขามีความสามารถพิเศษนะครับ <coughs> ส่วนแม่มดลืมตาใช้ไหมความสามารถ นะครับถ้าใช้ป้องกันผมไม่แน่ใจนะบางทีผมฟังมันก็เหมือนกับว่า มันจะบอกว่า ผู้เล่นหมายเลข9โดน มีดโดนเป้าหมายของหมาป่าผู้วิเศษแม่มดจะใช้ยาป้องกันไหมผมไม่แน่ใจว่าผมฟังถูกหรือเปล่านะผมฟังนิยายผมได้ครับผมคิดว่าผมฟังแล้วผมได้ยินนะเพราะฉะนั้นผมเลยไม่รู้ว่ากฎนี้มันใช้ได้หรือเปล่าเหมือนกับว่าแม่มดจะได้รับสิทธิพิเศษนะครับว่ามีลางสังหรณ์ว่าหมายเลขนี้โดนแล้วต้องการป้องกันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเป็นความเป็นจริงมันไม่น่านะไม่น่าจะรู้นะ อันนี้ผมไม่รู้นะผมไม่รู้แต่ผมเอาตามนิยายนะเหมือนกับว่าแม่มดจะมีความสามารถนี้สามารถที่จะรู้ได้นะครับถ้าหมาป่าโดน ถ้าหมาป่าหมายหัวใครแล้วต้องการฆ่าหมายเลข9แม่มดจะรู้โดยผู้ดำเนินการจะบอกแม่มดลืมตาแล้วก็จะบอกแม่มดว่า ด้วยการสัญลักษณ์ว่าคนนี้โดน หมายหัวแล้วนะถ้าแม่มดไม่ช่วยนะเขาตายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> แล้วก็แม่มดดำเนินการหรือไม่ดำเนินการก็หลับตาเพราะแม่มดสามารถใช้ได้ อย่างละครั้งแล้วก็ใช้ได้สูงสุดคือ2ขวดขวดป้องกันกับขวดฆ่านะครับ เช้าวันที่2นะครับเช้าวันที่2ตื่นขึ้นมาถ้าแม่มดไม่ป้องกันนะครับไม่ใส่ยาป้องกันให้หมายเลข9ผู้ดำเนินการจะบอกว่าวันนี้เช้านี้มีคนตายนะครับมีคนตายคือหมายเลข9แต่ผู้ดำเนินการจะไม่บอกนะครับว่าหมายเลข9เป็นใครเป็นชาวบ้านเป็นหมาป่าเป็นอาชีพพิเศษเป็นเทพอะไรไม่บอกนะครับแต่ว่าแค่หมายเลข9ตายนะครับตาย ถ้าเป็นผู้เล่นเพื่อนกันเองเนี่ยก็อาจจะบอกเอ้ยวันนี้ไอ้เป้ตายอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้กันนะครับ ซึ่งคนที่เหลือนี่ก็คิดว่าเฮ้ยใครเป็นคนฆ่าแล้วคนที่ตายคือใครซึ่งส่วนมากเนี่ยหมาป่ามันจะไม่ฆ่าตัวกันเองนะครับมันฆ่าไม่ได้นะครับหมาป่ามันต้องฆ่าคนอื่นเพราะฉะนั้นคนที่เป็นชาวบ้านก็จะรู้แล้วพวกเราไปแล้ว1คน นะพวกไปแล้ว1คนเพราะที่เหลือก็ต้องพยายามไอ้ที่เหลืออีก7คนเนี่ยก็ต้องพยายามนะครับไอ้ชาวบ้านเนี่ยก็ต้องพยายามโหวต พยายามฟังคนอื่นที่เป็นผู้พิเศษแล้วพยายามคิดแล้ววิเคราะห์แล้วโหวตร่วมกันโหวตเพราะว่าผู้วิเศษที่เป็นคนที่มาร์ค ถ้าเจอหมาป่าเขาก็พยายามชักจูงว่าฉันคือผู้วิเศษนะเชื่อฉันเถอะ ว่าคนนี้คือหมาป่าส่วนหมาป่านี่เขาอาจจะสวมรอยนะครับเขาเรียกว่ากระโดดสวมรอยเป็นผู้วิเศษฉันเป็นผู้วิเศษคนนั้นโกหกนะครับคนนั้นโกหกเขาจะมีช็อตกันพูดคนละ3นาทีไม่ได้พูดแย้งกันนะไม่ใช่ว่าโต้วาทีโต้ไปโต้กันมานะครับจะมีช็อตให้เขาพูดเพื่อแก้ต่าง ช็อตคนนี้พูดหมายเลข9หมายเลข9ตายไปแล้วหมายเลข10พูดหมายเลข1พูดเนี้ยแล้วทุกคนก็จะพูดพูดพูดพอพูดครบ สุดท้ายโหวตครับ สมมติว่าโหวตโดนหมาป่านะครับสมมุตินะโดนหมาป่าตรงตัวชาวบ้านเกิดเชื่อ การชักจูงแล้วโหวตได้หมาป่านะครับ หมาป่าถูกผลักออกจากหมู่บ้านนะเขาเรียกว่าถูกกระเด็นถูกผลักก็คือถูกไล่ออกจากหมู่บ้านถือว่าเป็นการกำจัดนะครับ โดยที่เขาจะไม่ได้บอกนะครับว่าคุณกำจัดหมาป่าได้ไม่ได้บอกครับแบบว่าหมายเลข6ถูกกำจัด ตามผลโหวตที่มากเพราะว่า ชาวบ้านอาจจะมี7คน อาจจะโหวต4คนนะครับแต่หมาป่าเนี่ยเขามีฝั่งละ4คนเขาไม่สามารถโหวตตัวเองได้เขาโหวตเต็มที่เพื่อจะไม่ช่วยเนี่ยหรือไม่โหวตเนี่ยมันก็ได้แค่3เสียงถ้าชาวบ้านโหวตกัน4เสียงเกินแล้วเนี่ยเขาจะโดนผลักออกจากหมู่บ้านหมาป่าก็จะเหลือ3ตัวก็จะหลับคืนต่อไปนะครับ ก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะทำความสำเร็จหรือหมาป่าชนะหรือชาวบ้านชนะแล้วแต่นะครับแล้วเมื่อเล่นไปลึกๆเรื่อยๆมันก็จะมีตัวละครพิเศษเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นไลแคนเป็นหมาป่าหนุ่มเป็นท่านเขาเป็นแดคูล่าเป็นองค์ชายเป็นยาจกอะไรเงี้ยเป็นทั้งฝ่ายคนดีและฝ่ายคนเลวมาผสมกันการเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆในนิยายเรื่องนี้ก็จะมีนิยายซึ่งเป็น เกมกระดานเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ซึ่งเกมกระดานมันก็เหมือนกันเลยครับคือมานั่งวิเคราะห์เบอร์1คิดวิเคราะห์เบอร์2คิดวิเคราะห์เบอร์3คิดวิเคราะห์4 5 6 7 8 12คนคิดวิเคราะห์ ซึ่งมันเป็นข้อความที่แบบโอ้ ฟังแล้วมึนอ่ะเพราะฉะนั้นเลยทำคลิปนี้เป็นต้นคลิปไว้เผื่อเพื่อนที่เข้ามาฟังแล้วจะได้เข้าใจนะครับว่ากูไม่ฟังดีกว่าเว้ยมึนนะครับเลือกเอาผมว่าอันนี้ฟังยากฟังยากฟังแล้วงงมาก ย้ำอีกครั้งนะครับนิยายเรื่องนี้ในกระดานแรกนะตอนถ้าผมจำไม่ผิดนะตั้งแต่ตอนที่2ถึงตอน24มันเพิ่งจบกระดานแรกนะครับคือมันคุยกันไปคุยกันมากว่าจะจบกระดานอ่ะโอ้โห มึนจริงๆ เพราะฉะนั้น อะไรทำไว้นะครับเผื่อบางคนฟังนะครับเป็นนิยายเป็นอธิบายต้นคลิปของนิยายเรื่องนี้นะครับขอบคุณเพื่อนที่ตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับถ้ามาไร้สาระกันขออภัยนะครับถ้าเพื่อนต้องการฟังจริงและอยากรู้ข้อมูลที่ชัดเจนจริงหรือว่าอะไรก็ลองพิมพ์ใน YouTube นะครับเกมกระดานมนุษย์หมาป่านะครับหรือว่าเกมกระดานล่ามนุษย์หมาป่าก็จะเจอใน YouTube แล้วก็ลองฟังหรือว่าลองดูในนั้นเอาเป็นเทียบเคียงนะเพราะว่ามันไม่ตรงกันเป๊ะๆนะครับแต่ว่าตัวละครค่อนข้างจะตรงกันกฎเนี่ยก็จะมีบางกฎเท่านั้นที่งงๆอยู่นะครับเพราะว่าในนิยายมันใช้ศัพท์ที่งงเช่น ผู้ตรวจสอบอะไรเงี้ยตาตำรวจในเกมนี้มีแต่ผมไม่เข้าใจมันคืออะไรนะ งงมากงงมากโอเคครับขอบคุณครับ